ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึง เจริญพร ญาติบุญ ญาติธรรมทั้งหลาย ในวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงแสดงธรรม แก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันนี้ เรา มา ฟังธรรมเกี่ยวกับเรื่อง ศาสนาพุทธเรา เป็นแบบไหน เกิดมาเพื่ออะไร บางคน ก็เข้าใจแล้วบ้าง แต่ก็ยังทำตามไม่ค่อยได้ บางคน ก็เข้าใจมากแล้ว และสามารถ นำตน ออกจากความทุกข์ ได้ในระดับหนึ่งแล้ว หล่อลอม ของการสำเร็จ อีกก้าวหนึ่งต่อไป ลูกทั้งหลาย วันนี้ผู้ที่เชื่อ ใน องค์พระพุทธเจ้า ควรจะรู้ และเข้าใจคือ ศาสนาพุทธของเรานี้ ก่อตั้งขึ้นมา มีขึ้นมา เพื่อ สอนสั่ง ให้ทุกๆคน รู้หนทาง ของการเดินออกไปจาก วัฏสงสารนี้ ด้วยการทำความดี ด้วยการไม่เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยการ ที่เรานั้น รู้จัก การเสียสละ การให้รู้จัก การ ละวาง ต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย เพื่อไม่ให้ลุ่มหลง ไม่ให้ยึดติด ไม่ให้เรา ติดอยู่กับสิ่งใด เพื่อตัวของเรานั้น จะได้ออกไปจาก การเวียนว่ายตายเกิดเท่านั้น ไม่ได้สั่งสอน ให้เป็นอื่นใด ไม่ได้มีเจตนา หรือ ไม่ได้มี สิ่งอื่นใด ที่ จะสอนให้ทุกคน เป็นไป ทำไป เพื่อเกิดสิ่งใด นอกเหนือจาก การพ้นทุกข์เท่านั้น ลูกทั้งหลาย ศาสนาพุทธ คือ สิ่งที่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสวงหาทางเอาไว้ เพื่อลูกทุกคน ได้เดินออกจาก การเวียนวนนี้ไป ให้พ้นจากความทุกข์ ลูกทั้งหลาย จงทำความเข้าใจกับ คำว่าศาสนาพุทธ การเชื่อ ในศาสนาพุทธ การ ที่จะทำความดี เพื่อให้เข้าถึง ทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริงเถิด แล้วลูก จะได้พ้นจากความทุกข์ ลูกทั้งหลาย มีกลุ่มคนในระดับ ที่ต่างกันไป หลายระดับของจิต ที่จะรับรู้เข้าใจ เข้าถึง ในศาสนานี้ หลายรูปแบบ และต่างคน ก็ต่าง มีหน้าที่ แต่ละระดับภูมิจิต ที่ถูกจัดมา เพื่อทำหน้าที่ ของตนเอง บางคน ก็ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรม บางคน ก็ทำหน้าที่หนึ่ง คือการชักชวนคน มาทำทาน บางคน ก็ทำอีกหน้าที่หนึ่ง คือรักษาความดี ความดีของผู้ที่สำเร็จแล้ว นั้นเอาไว้ เพื่อให้ ศาสนา อยู่ในกรอบ ของสิ่งที่ดี และไม่เสียชื่อของศาสนา ต่างคน ต่างมีหน้าที่ ที่แตกต่างกันไป แต่ลูกทั้งหลาย ลูกทุกๆคน ที่ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นั้น ก็ได้เข้าใจในหน้าที่ของตน ที่ได้รับมอบหมาย ถูกจัดสรร ให้เป็นผู้ทำ หน้าที่ของตน แล้วทีนี้ เรา ก็มาดูว่า ศาสนาพุทธ สอนให้ เดินทางออกจากความทุกข์ด้วยการดูตัวของเราเอง ไม่ให้ดูผู้อื่น ให้รู้หน้าที่แห่งตน ดูแลตน ให้ตนนั้นพ้นจากความทุกข์เราก็มาทวนดูว่า ตอนนี้เราได้ทำความผิด โดยการละเมิดเบียดเบียน ต่อหน้าที่ของผู้อื่นไปแล้วหรือเปล่า ต่อสิ่งที่ผู้อื่นนั้นเขาจะทำไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าเราก็ยังอยู่ในกรอบในหน้าที่ของตน ที่ตนนั้นควรจะทำอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในแผนกไหน อยู่ในตำแหน่งใด หากว่าเราทำหน้าที่ของเราดีแล้ว และนำพาตนให้เข้าถึงความพ้นทุกข์ได้แล้ว อันนั้นคือผู้ที่สำเร็จ และเชื่อในพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เพราะเชื่อ เชื่อและเข้าใจ ทำตามคำสอน เพื่อออกจากกองทุกข์ และก็ได้ออกจากกองทุกข์แล้วอย่างแท้จริง ไม่ใช่เชื่อไปอย่างนั้น ไม่ใช่ทำไปอย่างนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลที่ยังลุ่มหลงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนเกินความพอดี บุคคลผู้นั้นย่อมมาไม่ถึงทางแห่งความพ้นทุกข์ บางคนทำหน้าที่ของตนก็จริง แต่ลุ่มหลงยึดติดในหน้าที่ของตนจนเกินไป คิดอย่างเดียวว่า สิ่งที่ฉันทำนี่แหละถูก ผู้อื่นทำผิดทั้งหมด สิ่งที่ฉันรู้ฉันทำถูก ถูกอย่างเดียว ลูกทั้งหลาย แท้ที่จริงแล้ว ใครๆเขาก็กำลังทำหน้าที่ของเขา และเขาก็มีสิ่งที่เขารู้ สิ่งที่เขาต้องทำในหน้าที่ของเขา ในแผนกของเขา ตามระดับภูมิจิตของเขา อย่ามัวแต่ยึดติดยึดถือในสิ่งที่ตนเป็น ในหน้าที่ของตน และไปตัดสินผู้อื่นเลย ว่าในสิ่งที่ผู้อื่นนั้นทำผิดทั้งหมด จงรู้จักให้อภัย ให้การช่วยเหลือ โดยการแนะนำเขาเหล่านั้น ด้วยเหตุและผล ด้วยความเป็นจริง แต่ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้มีเหตุผลอะไร เราไม่รู้อย่างแท้จริง เราอย่าไปละเมิดต่อ หน้าที่ของผู้อื่นเลย เพราะทุกคน ต่างคน ก็ต่างมีหน้าที่ เป็นของตน ลูกทั้งหลายเอ๋ยทีนี้เรามาคุยกัน ถึงเรื่องหน้าที่แล้ว เรา ก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งว่า หน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่ แล้วหน้าที่ของตน ที่ทำอยู่ณปัจจุบันนี้ ตอนนี้ คือหน้าที่อะไร เป็นหน้าที่ ที่อยู่ฝ่ายธรรม หรือเป็นหน้าที่ ที่อยู่ฝ่ายมาร คอยไปวุ่นวายกับคนนั้นคนนี้ คอยไปสั่งสอนเขา ให้ทำในสิ่งที่ผิดๆคอยไปทำในสิ่งที่ ไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าตน อยู่ในขอบเขตของตนเอง ทำหน้าที่ของตน ดีอยู่ ดูแลตนดีอยู่ ลูกทั้งหลาย ทุกคนมีหน้าที่หมด แต่ จะเป็นหน้าที่ในฝ่ายธรรมหรือฝ่ายมาร ต้องคอยตรวจดูตนเอง ว่าบัดนี้ตน อยู่ในฝ่ายดีหรือชั่ว ฝ่ายกระทำความดีหรือไม่ดี อย่าปล่อยตัวปล่อยตน ให้เป็นผู้เชื่อในศาสนา รักในศาสนา แต่ กลับไปอยู่ฝ่ายมาร ฝ่ายของการทำชั่ว ฝ่ายของการทำความไม่ดี และสั่งสอนผู้อื่น ให้ทำในสิ่งไม่ดีตามตนเลย จงทบทวนให้ดีเถิดว่า ต่างคนต่างมีหน้าที่ แล้วตอนนี้เรา มีหน้าที่อะไรอยู่ ทำหน้าที่ของฝ่ายใด ทบทวน ไตร่ตรองตรวจตรา ดูตนเองให้ดี หากว่าตนนั้นเป็นฝ่ายดีอยู่แล้ว ก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป แต่หากว่าตนนั้นกลับกลายเป็นมาร ที่คอยไปขัดขวาง ที่คอยไปกีดกัน เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยกายวาจา ด้วยหน้าที่ของเขาเหล่านั้น อันนั้นแหละลูก คือลูกได้เข้าข้างฝ่ายมารไปเรียบร้อยแล้ว ได้ทำหน้าที่เหมือนกันแต่เป็นหน้าที่ของฝ่ายมาร ที่ก่อความวุ่นวาย เป็นตัวทดสอบ เป็นคนดันผู้อื่น แต่กลับทำให้ตนนั้นจมลงไป จมลงไป ทุกวัน ทุกวัน ลูกทั้งหลายเอ๋ย สรรพสิ่งบนโลกนี้ ล้วนแล้วแต่มีเหตุของมัน เหตุที่มีขึ้นมา เพราะว่ามันสมควรแก่เหตุที่จะมี เหตุที่มันดับไป เพราะว่ามันต้องเป็นไปตามเหตุของมันอย่างนั้น กาลเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนไป เป็นธรรมดา นี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ชาวพุทธ ชาวพุทธอย่างเรา ไม่สามารถที่จะหนี และมองข้ามมันได้ แม้ในศาสนาหนึ่งๆ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ เมื่อกาลเวลาผ่านไป นานเป็นหมื่นปีแสนปี เป็นล้านปี แต่ละพระองค์ก็ยังต้องดับจบไป เป็นทีละพระองค์ทีละพระองค์ องค์เก่าดับไป องค์ใหม่ก็มาตรัสรู้แทน ยังเป็นเช่นนั้นอย่างนั้น จงอย่าไปยึดถือ ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนเกินความพอดีเลย หากวันนี้เรายังมีคำสอนที่ดีๆ ชี้ทางเราอยู่ ยังหลงเหลืออยู่ในโลกใบนี้ ลูกจงนำพาจิตของลูกออกจากความทุกข์ด้วยป้ายบอกทางนั้นเถิด แล้วลูกจะเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง อย่ามัวแต่ทุกข์ อย่ามัวแต่ไปยืนดูป้ายบอกทางนั้น แล้วตะโกนบอกว่า จะให้มันชัดอยู่อย่างนี้ จะให้มันเป็นอยู่อย่างนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ มัวแต่ยึดถือยึดติดป้ายบอกทาง จนตนนั้นยืนอยู่ตรงนั้นจนหมดเวลา แล้วตนก็เดินออกจากกองทุกข์ไป ไม่ได้เลย ลูกทั้งหลาย สรรพสิ่งมีตั้งขึ้นและดับไป แม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังต้องดับไป แล้วก็มีองค์ใหม่ขึ้นมาแทน จงอย่าไปติดหลงยึดอยู่สิ่งใด สิ่งทั้งหลาย ที่สอนสั่งเอาไว้เพื่อนำจิตตน ออกจากกองทุกข์เท่านั้น ไม่ได้ให้ใครคนใดคนหนึ่ง ไปยึดติด ติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งนั้น รู้แล้วจงปฏิบัติ เพื่อนำตน ออกจากกองทุกข์ให้ได้อย่างแท้จริง เมื่อตนออกจากกองทุกข์ได้อย่างแท้จริงแล้ว จึงค่อยนำทางผู้อื่น ให้ออกได้เช่นดังตน ลูกจง อย่ายึดติด หลงอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยลูกเอ๋ย การกระทำสิ่งใด ทำไปด้วยความดี อย่าทำด้วยความหลง ขึ้นชื่อว่ายังมีความหลง ความยึดติดอยู่นั้น ย่อมเป็นสิ่ง ที่ไม่ดี ไม่ควรแก่การ ที่จะไม่ให้มี อยู่ในเรา ลูกทั้งหลาย ต่างคน ต่างทำหน้าที่ หน้าที่ของแต่ละคนก็ต่างกัน จงอย่าไปละเมิด หน้าที่ของผู้อื่น ทำให้ตนนั้น ต้องเป็นมาร ที่คอยไปทดสอบผู้อื่น คอยดึง ผู้อื่นให้ตกลง แต่การเป็นมารนั้น มีแต่ตน ที่จะตกลงเท่านั้น เมื่อเราไปสอบผู้อื่น เรา ก็เป็นบันได หนุนให้ผู้อื่นสูงขึ้นไป จงอย่า กระทำตน ให้เป็นผู้เชื่อในพระพุทธเจ้า แต่อยู่ในฝ่ายมารเลย จงหมั่น ทำความดี หาทางออกจากทุกข์ให้แก่ตนเถิด แล้วจึงค่อย หาทางออกให้แก่ผู้อื่น ลูกทั้งหลาย สิ่งทั้งหลายนี้คือสิ่งที่ คนที่เชื่อในพระพุทธเจ้า ควรจะรู้และทำความเข้าใจ อย่างถ่องแท้ จะได้ไม่หลงทางไปอยู่ในฝ่ายมาร ไปทำหน้าที่แทนฝ่ายมาร จะได้เป็นผู้เชื่อในพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
สาธุ